เทศบาลนครระยองนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนะ สนาม ก้นปึกนะครับมายองแวะปึกนะครับที่นี่นะครับวันนี้นะครับ ช่วงเช้านะครับ รอบแปดทีมนะครับรุ่นประชาชนทั่วไป นะครับก็ประชาสัมพันธ์ถึง นักกีฬานะครับทั้งสี่ทีมนะครับเนินพระ นครระยองวิทยาคมวัดสวนใต้สอสิงห์ชลาลัย ตระกูลอและหมากรอบนะครับเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับวอร์มร่างกายให้เรียบร้อยนะครับ อีกสักครู่นะครับเราจะเรียกนักกีฬานะครับสู่เต็นท์นักกีฬาเพื่อ ลงทำการแข่งขันนะครับช่วงเช้า นะครับจะมีให้ชมกันทั้งหมด สี่คู่นะครับ แปดเที่ยวโดยประมาณนะครับ นะครับแล้วก็เราก็จะพักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะครับแล้วเราจะแข่ง ในรอบรองชนะเลิศนะครับให้เสร็จในช่วงเช้า นะครับสำหรับในรุ่นของประชาชนทั่วไป นะครับ ช่วงบ่ายนะครับจะเป็น รอบ ชิงอันดับที่สามแล้วก็ชิงชนะเลิศนะครับในส่วนของ การแข่งขันเรือพายนะครับเทศบาลนครระยองนะครับณสนาม ก้นปึกแห่งนี้นะครับท่าน้ำหลังวัดตีนะครับแห่งนี้นะครับ